ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในตอนเช้า มื้อนี้ก็สิมาลง สูตรบนเนาะพี่น้อง สูตรบน สูตรบนตัวเดียวคือเก่าล่ะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง อากาศมื้อนี้ค่อนข้างสิดีจักหน่อย เพราะว่ามื้อวานนี่ฝนตก แต่ว่าตกบ่แรงดอก ตกค่อยๆ แต่ว่ามื้อนี้ก็ครึ้มอยู่ ทรงเย็นดีขึ้นอยู่จักหน่อย ให้บนออกล่างเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ขอโทษหลายๆ แต่ว่าก็มีเพิ่น ผู้เพิ่นซื้อไว้ทั้งสองอย่างเนาะ เพิ่นก็ได้อยู่ แต่ว่าผู้ทุนน้อยก็สิซื้อแต่บน ซื้อแต่ล่างเนาะ ก็บ่เป็นหยังดอก เอาใหม่ ลองเบิ่งใหม่เนาะ มันสิเข้าอีกบ่ มันก็เข้าตัววิ่งก็เข้าอยู่ มันถึงเป็นล่าง อันนี้ก็ลองเบิ่งใหม่ สูตรก็จักเป็นแนวใดพี่น้อง เดี๋ยวนี้ บ่ มันเป็นแบบจั่งใดบอกบ่ถูก เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกก็ยัง ก็คิดว่าบ่แม่น ก็ไปเฮ็ดรอบสองรอบสามก็ได้ตัวเก่า เริ่มรวนเริ่มหยังละ สูตร ก็ลองเบิ่งอีกอยู่ คันว่าสูตรล่างก็หลุดสองงวดละ แต่ว่าเลขไอ้สูตรตารางก็เข้าดีอยู่พี่น้อง FC หลายๆ คนก็ว่าอยากเบิ่งสูตรตาราง คือสิเบิ่งไปพร้อมกันโลดบ่ เอาสูตรนี้นำ แล้วเอาสูตรนั้นนำ จั่งซั้นโลดบ่พี่น้อง ว่าผู้เพิ่นอยาก เพิ่นเคยเห็นเพิ่นก็อยากเบิ่งคือเก่าว่าซั้น บ่อยากให้เปลี่ยน แต่ว่าสูตรนั้นมันค่อนข้างสิเฮ็ดยากแหน่ มันเป็นเลขหลายตัว ก็เลยอยากเปลี่ยนให้เป็นตัวเดียว ตัวเดียวก็แม่นอยู่นั่นล่ะพี่น้อง แม่นอยู่ ก็มาลองเบิ่งว่ามันสิแม่นอีกบ่ ล่างก็งวดสองงวดแล้ว เบิ่งงวดที่สามสิผ่านบ่ สิสอบผ่านบ่ เอ้ย ลงอัดคลิปแต่เช้าพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด จักสิเว้าอิหยัง คันสิบ่เฮ็ดก็ย้านพี่น้องรอคอย ไว้ถ้าเบิ่ง ล้างหน้า แปรงฟัน ลุกขึ้นมา อยู่ป้อมคือเก่า บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง ออกมื้อแลง ออกกะมื้อแลงพู้นล่ะ ถ้ามันไป สิไปอัดอยู่ห้องก็เด็กน้อยมันหลาย ก็เลยอัดอยู่หน้างานดีกว่า เด็กน้อยลูกหลานมันหลาย วุ่นวาย ก็เลยเฮ็ดแล้วก็แล้ว เพื่อพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าหยัง ถึงยากนำมัน เขามาโทรถามอันนั้นอันนี้ มันบ่มีเวลา มีคนโทรถามหลาย ก็เลยตัดสินใจเฮ็ดคลิปก่อนหมู่บนเนาะ ให้เลือกเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ลงคลิปเดียวโลดเอาไปเนาะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง ลงคลิปเดียวไปเลย ผู้มักก็เอา ผู้บ่มักก็เลือกเอา สูตรใดก็เอา มันก็จั่งบ่ได้ถามหา เอาสูตรเดียว เอาคลิปเดียวไปสองสูตรโลด คันผู้ใดอยู่ในไลน์ก็ทักมา อยากได้ก็สิส่งให้ เท่านั้นตั๊ว มันเฮ็ดหลายคลิป ขี้คร้านเฮ็ด บ่มีเวลาพี่น้อง เฮ็ดคลิปเดียวนี่ล่ะ มันบ่ค่อยมีเวลาคือบ้านคือเมืองเพิ่น ก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็บางคนก็ว่าอยากได้สูตรตาราง ก็จัดให้สูตรนี้ล่ะ คลิปนี้ล่ะ เอา ก็บ่มีหยังเว้าหลาย ก็ไปเบิ่งตัวเลขกันครับ อ้าว เป็นสูตรแรกนี่เด้อพี่น้อง ทั้งสองสูตรอยู่นำกันนี่ล่ะ สูตรแรกก็ได้ 8 คือกันพี่น้อง บนอย่างเดียว เอา เนี่ยสูตรแรกเด้อ สูตรแรกได้ 8 ตัวประกบก็คือ 1 7 6 4 จับคู่ก็ 81 87 86 84 มาก็มา สูตรที่สองอีก สูตรตาราง สูตรดั้งเดิมเนาะ เขาเอิ้นสูตรดั้งเดิม เลขในตารางมี 613 870 เลขวิ่งไปที่ 0 กับ 7 เด่นที่ 7 จับคู่ 08 07 06 หลัก 7 78 76 73 เลข 3 ตัว 2 หาง 507 517 5มันขึ้นมาคือเก่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าที่มักๆก็มัก 507 นั่นล่ะ ที่มักๆก็มัก 507 น่ะ เอาเบิ่งภาพรวมเด้อพี่น้อง เอาแคปเอา เออ แคปเอาเลย แคปเอา แคปเอา มักตารางเอา แคปเอาแต่ตารางนี่ก็ได้ แคปเอาเลยเนาะ จับคู่เลือกเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หาจับบ่ถืก เอา สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้อง FC แฟนช่อง มีโชคมีหมาน ร่ำๆรวยๆ สู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ